สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของระดับพลังงานในอะตอมนะครับ แล้วก็ เมื่อมีการนะครับกระตุ้นนะครับเห็นไหมครับระดับพลังงานก็ในนี้จะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ ส่วนใหญ่ด้านล่างเนี่ยเขาจะเรียกว่าสถานะพื้นนะครับ หรือว่า ground state นะครับ ส่วนสถานะที่ถูกกระตุ้นนะครับขึ้นไปนะครับ ก็คือระดับสูงกว่า E1 เนี่ย เรียกว่าสถานะกระตุ้นนะครับ หรือว่า excited state ก็คือ เมื่อตอนแรกนะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยอาจจะอยู่ใน E1 หรือ E2 ก็ได้นะครับ แล้วก็ ถูกกระตุ้นขึ้นไประดับที่สูงกว่านะครับ หลังจากนั้นก็ อิเล็กตรอนก็จะอยู่ในสถานะที่มันไม่เสถียรนะครับ มันก็พยายาม กลับมาสู่สถานะเดิมของมันนะครับ จึงมีการ เปลี่ยนระดับพลังงานนะครับ จากสูงกว่าลงมาต่ำกว่าทำให้ต้องปลดปล่อยนะครับ อย่างเช่น E3 ลงมา E1 นะครับ อิเล็กตรอนจาก E3 ลงมา E1 ก็ปลดปล่อยพลังงานแสงออกมานะครับ เป็นสเปกตรัมเขาเรียกว่าเป็นเส้นนะครับ เป็นสีต่างๆนะครับ จาก E2 ลงมา E1 นะครับ ก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาได้ แล้วก็ E3 ลงมา E2 ก็สามารถปลดปล่อยพลังงานออกมาได้นะครับทำให้เกิดสเปกตรัม3เส้นใช่ไหมครับ แล้วเขาถามหาความยาวคลื่นของ3เส้นนี้นะครับ แต่จากระดับพลังงานแล้วเขาบอกว่าเป็นระดับพลังงานเป็น EV ใช่ไหมครับติดลบเพราะว่ามันเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับ อย่างอันนี้ใช่ไหมครับ ก็เอา E3 ลบ E1 ก็คือเอาระดับพลังงานของ E3 ตั้ง ลบกับลบ5นะครับ ก็จะเป็น3 EV นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันลบ2ลบกับลบ4ก็จะได้2 EV ส่วนอันนี้ก็ ลบ4ลบกับลบ5ก็จะได้1 EV นะครับ ดังนั้นเราตอนนี้เรารู้พลังงานแล้วแต่พลังงานเนี่ย มันเป็น EV นะครับE1 เท่ากับ1 EV E ที่2คือ2 EV แล้วก็ E ที่3เท่ากับ3 EV เป็นต้นนะครับ ก็ เราต้องทำให้เป็นจูลด้วยนะครับ ก็คือ คูณ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 เข้าไปนะครับ อันนี้ก็2คูณ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 อันนี้ก็3คูณ 1.6 10กำลังลบ19 นี้จะกลายเป็นจูลนะครับ เป็นพลังงาน หน่วยเป็นจูลนะครับ แปลง EV เป็นจูลได้โดยการเอา 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 ไปคูณนะครับ ทีนี้จากสูตรนะครับ การหา พลังงานของแสง E เท่ากับ HF ใช่ไหมครับ แต่เขาไม่ได้ ให้หาความถี่นะครับเพราะให้หาความยาวคลื่นก็เปลี่ยน F เป็น C ส่วนแลมดา ทีนี้เราจะหาแลมด้าแล้วก็ย้ายสลับ SC ส่วน E ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็แทนค่านะครับ H คือ 6.6 คูณ 10 กำลังลบ 34 คูณ C คือความเร็วแสงนะครับ3คูณ 10 กำลัง 8 เป็นค่าคงที่เหมือนกัน E ก็ถ้าเราเอาอันแรกมานะครับ ก็จะเป็นแลมด้า 1นี่คือพลังงานน้อยสุดนะครับ เราก็เอาตัวเลขมารวมกันก่อนนะครับ ส่วนเลขชี้กำลังก็ถ้าคูณกันก็มาบวกกัน ถ้าหารกันก็มาลบ อย่าลืมเอามีลบอีกนะครับ 12.37 คูณ 10 กำลัง อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกนะครับ 10 กำลังลบ 7นะครับ เมตรนะครับ นี่คือคำตอบแรกนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ E ถ้าเกิดนักเรียนจะสังเกตว่ามัน SC จะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ส่วน E นี่เห็นไหมครับ มันจะเป็น 2 EV ก็2คูณ 1.6 10 กำลังลบ 19 เห็นไหมครับว่ามันต่างกันแค่ 1 กับ 2 ใช่ไหมครับ แสดงว่าอันที่2เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องคำนวณเลย เอา 2 ไปหารตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ 6.18 ลบ 7 ได้เลย ส่วนแลมด้า 3 ก็เหมือนเอา 3 ไปหาร 12.37 นะครับ ก็เป็น 4.12 ลบ 7 เมตรนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ยิ่งระดับพลังงานสูงขึ้นนะครับ ความยาวคลื่น ยิ่งพลังงานมากความยาวคลื่นจะน้อยนะครับ อันนี้พลังงานมากนะครับ อันนี้ E น้อย E น้อยความยาวคลื่นจะมากนะครับ ก็มันเป็นส่วนกลับของความถี่นะครับ ความถี่กับพลังงานเนี่ยแปรผันตรงกัน แต่ว่าจะเป็นส่วนกลับกับความยาวคลื่นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ